โอ้โหสระโอไอ้เหี้ย
โอ้ยอยากได้กูอยากได้อันนี้กูอยากได้อันนี้
พี่อะ เพลงพี่อะ
โหยสบาย
เธอ บางละมาดเย่บางละมาดเย่โอ้บางละมาดเย่ สวัสดีครับอยู่กับพวกเราบางระมาด
อ่ะไม่ได้หลายทีเหรอปกติเห็นว่าบางละมาดบางละมาด
กลัวพี่ปิงปองเหนื่อยไง
อ๋อเลยเอาทีเดียว
วันนี้เราอยู่ในคอนเทนต์การจับฉลากสละขึ้นมาร้องเพลงต่อการแข่งกันไม่มีทีม
เพราะ pop มั้ยเขาเป็นตัวอักษรไปแล้ว
ใช่
เดินออกมาหยิบสระแล้วก็ร้องให้ได้ภายใน5 วินาทีถ้าร้องไม่ได้แพ้ไปเลย
โอเค ถ้าใครแพ้คนนั้นไม่เก่งใครชนะคนนั้นเก่ง
ใช่
นี่คือรางวัล
ไม่มีทีมด้วยวันนี้ไม่มีทีม
ไม่มีทีม
ตัวคนเดียวนะครับพี่ปอง
ครับผม
มา
ในฐานะเราเป็นเจ้าบ้านผมจะเริ่มก่อน
เจ้าบ้านเจ้าบ้าน
เฮ้ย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 บางระมาดจะต้องชนะ สระอัว
ผมรู้แล้ว
ตัว
ยืนบิดเหมือนปวดเยี่ยวเลย
หัวใจร่ำมันร้องว่าเหนื่อยเรือร้ายเจ้านายเจ้าขา
สระอ
อุ้ยเฮ้ยผมคิดออก ตกรอบนะพี่ปองตกรอบนะ
ขอ รอ มอ จอ เฮ้ยทำไมตกรอบเร็วจังวะ
โชว์ให้รู้ถึงพลังงานแห่งบางระมาด
เอาหน่อยเพื่อน
สระ อี
เฮ้ยง่ายๆเลย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อี
อุ้ย
ไม่อยากพูดสิ อี
เฮ้ยผมคิดออกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมต้องคิดออกตอนนี้คนอื่นเขาเล่นวะ
บี ปีอะไรวะ
เหมือนอยากจบเร็ว
นึกไม่ออก
สระมันรู้สึกว่ายากกว่าตัวอักษรนะ
เฮ้ยสระอีไอ้เหี้ย
เอาแล้วเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยก็ยังเฮ้ยอยู่เลยเมื่อกี้
อ๋อมีแต่เธอ
ม
องให้ลึกลงไปที่สุดตรงกลางใจฉันนั้นมีแค่เธอ อ้าว รีบรีบรีบ
โห
อ่ะ อ่ะอ่ะ
เฮ้ยผมคิดออกแล้ว
กูนึกออกแล้วเนี่ย
อ่ะอ่ะโอ้ยน่ากลัว
ไม่ใช่
อา อา
สี่
เอ
เอ้ย
อา
อะมาแล้ว
อาอา อา อา
หนึ่
อา
ง
อาเฮ อา
เหลือใครบ้างคะเนี่ย
เหลือผมคนเดียว
อ้าว
อ้าว
แชมป์แล้ว
เอาโต้มึงชนะเฉยเลย
อะไรวะ
ชนะแล้ว
เฮ้ยทำไมมันเร็วอย่างงี้วะรอบนี้
ไปไวไงไปไว
เฮ้ยถ้ามันจะเร็วขนาดนี้5 รอบก็ได้นะ
โตได้ไป1 คะแนน
โต้ไปก่อนนะครับรอบนี้
ไป
ตายก่อนเสมอ
สระเอโอ้โห ไอ้เหี้ย เอ้ยอะไรวะ
สี่ สาม
เอ้ย
สอง หนึ่ง
โอ้ย
ศูนย์
อุ้ยคิดออกเลยเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห
นั่นไงมาคิดออกเอาตอนลงแล้ว
สละ
เอาค่ะ
เฮ้ย
เอาไปเลยเอาไป เอาไปเอาไปได้เลย
หยิบของเก่าเลยเว้ย
สระอิ
เอ้ย
มิจิกิ คิ คิ คิคิอุอุ
คิ สี่ สาม สองหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเหลือเราสองคนเหลือเราสองคน
ตอนนี้นะครับเหลือบางระมาด2 คน pop มั้ยได้แพ้ไปแล้ว
เฮ้ยสระมันยากว่ะ
ยากครับยาก
ผมคิดออกสองเพลงเลยผมเก็บไว้ร้องตาหน้าดีกว่า
โอ้โหไม่มีใครใบ้เลยรอบนี้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอ้ย นี่อารมณ์ดี
ฮะสระอา เอาเฮ้ยได้ไหม
ไม่ได้
เฮ้ยได้ดิ
ได้ดิ
เอ้ยได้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 
เอาเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นาที่บอกว่าเธอจะเลือกฉันแล้วไม่มี เลือกเขาแล้วไม่อยู่
ต่อไป สระ
โอ
โอ้โห
เฮ้ย
นี่ไง
โอ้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 น่ากลัวจังเลยฉันต้องกลัวฉันต้องกลัวหรือเปล่า ไปจ้ะ เขาซ้อมไม่ใช่นะเพลงนี้โอ้โอ้อ่ะเขาซ้อมไว้หมดแล้ว
โอ้
อุ้ย
สระออออออ
ไม่ได้
เลย
อุ้ยกูคิดออกแล้วหมี
สอง
โอ้โอ้ยไม่เอาแล้วครับ
อ้าวพี่ป๋าชนะนี่
ใช่แล้ว
รอบนี้นะครับป๋าก็ชนะไป
ไปไวชิบหายเลย
ต่อไป
ที่สามค่ะ
ครับ ถ้าอะไรอ่ะ
สระอูสระอู
สระอู
ผมคิดออกแล้ว
อูอู หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่ามันจะดีสักแค่ไหน
เอี่ยเท่าไหร่เอี่ย
โอ้โห เฮ้ยผมคิดออก
ไม่เป็นไร บอกเลยไม่เป็นไร
เอะ หู
อุ้ย
เอ๊ะใคร
ไหนใคร นั่นไงดอกไม้ใหญ่
ได้อยู่ได้อยู่มันมีเอ๊ะใครอยู่
หุยสระอัวไอ้เหี้ย เยอะเหรอโอ้โห
รั่ว
ดัว
ชั่ว
เหี้ย
ห้า
เอ๊ะ
น่าเสียดายกับน้องโตโต้ที่ต้องจากกันไปเร็วในขนาดนี้โอ้โหบอกเลยว่าสระ เออ เธอยังคิดถึงฉันไหม
พี่โอมเหรอเนี่ย
พอดีพี่โอมคอแห้งไปหน่อยครับ
โอ้โหสบายโอ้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 ยน่ากลัวจังเลย
ร้องไปแล้วร้องไปแล้ว
ร้องไปแล้วพี่ป๋าร้อง
โอ้โห
อันนี้เลย
รอบนี้ใช่ไหม
ตาที่แล้วไง
ตกใจหมดเลย โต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  โย โตโต
ตอนนี้เหลือใครบ้างครับเหลือมึงกับกู
ใช่แล้ว
แข่งกันเองแล้ว
และตัวที่ผมได้คือตัวใหม่นะฮะ สระเอือ
โอ้ยผมรู้อันนี้ผมมีผมคิดไว้ตอนต้นเลยแต่ไม่ได้จับมัน
เมื่อเธอรู้ว่าฉันรักก็อย่าทำให้ฉันหลง บอกมาเลยตามตรง นี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อ
ตอนนี้ยังคง สาระอัมตำตำตำ
งำ
ตำทำถูกแล้วที่เธอเลือกเขา แล้วทิ้งฉันไว้ ต้องการเธอ
สระ เอีย
เฮ้ย
เมียมีเมียพี่ต้องมาถ้าเมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มีแต่ นี่กูว่าอยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยวเราก็ร้องได้เรื่อยๆอ่ะ
เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ
เอาเลยเหลือมึงพวกมึงสองคนแล้วอ่ะ
สระแอ แฟนมีแฟนพี่ต้องอันนั้นเมีย นั่นเมียไอ้เหี้ยแม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงลูกแต่รังเมื่อยังนานเป
โอ้โหกูแม่ต้องร้องไห้พอได้ยิน
เพราะว่าเพราะ
ซึ้ง
ฮะ
มึงต้องบอกว่าซึ้งก่อนสิ
เฮ้ย
สระ
อู
หูนี้มีบุญ
ไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยคิดออกแล้วคิดออกแล้วให้กูเปล่านะ
ไม่เอาไม่เอา
ภูเขาทะเลแจกัน
รอบที่แล้วมึงก็เพิ่งร้องกันไปอ่ะ เอามาดิ
ดูดู ดู
ทันเหรอ
เที่ยววิไปเพย์แบ็กหรือปะ
ให้ทันไหมครับ
ดูดู ดู
เมื่อกี้ทันไหมฮะเมื่อกี้ทันไหมฮะโอเค
งั้นกูต้องไปร้องใหม่อีกใช่ไหมเนี่ยนับใหม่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 
ไม่แล้วทันก็ไปเลยหรือทัน
ก็มึงตัดไม่ได้เนี่ยมันตัดเข้าไม่ได้ อ้าวกูยังไม่ได้ร้องเลยมึงเข้าใจมึงเข้าใจที่กูพูดไหมมันต้องมีช่วงจังหวะที่เข้าไปตัดหน่อย
ไม่มันต้องช่วงที่แบบ5 4 3
5 4 3 2
ดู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 เธอทำทะระแตดแตดไอ้กูได้ แล้วปิดทำไม โอเค
เฮ้ยไอ้เหี้ยอีกแล้วอะ
อะไรอะ
โอ้ยสระออกทำไมไม่เป็นกูได้
เจาะเจาะ
เจาะปากเธอได้ก็จะ
จะไปเจาะปากเขาทำไมเล่า
อะไรอะไร
5 4
เคาะ ประตู
2
เคาะ เคาะ
อ้าวใครชนะ ป๋าชนะ เฮ้ยหมียังไม่ชนะเลยนี่ว่า
ใช่ครับ
สุดท้าย
ครับ
เริ่มที่โตใช่ไหม
ใช่
โอ้กูเหรอไอ้เหี้ย
โอ้โหสระโอไอ้เหี้ย
โอ้ยอยากได้อยากได้อันนี้อยากได้อันนี้
โอ้ยมันมีที่ไหนเนี่ย
แนโนแนโนแนโน
แนโนมันชื่อคนไหม
โอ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 ปานิซาลา
นี่
อ่ะไม่ว่า
และตอนนี้ผมได้โอ้โหเชี่ยเจอ เจ้าเก่าคิ ปิ กิ ชิเมนโจตาย
เฮีย
ชิเมนโจตาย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 เอาหัวใจเธอมา
สระอาอีกแล้ว ไม่ว่าอะไร
เอา เพลงอะไรวะ
ไม่รู้เอาไปเลยเอาไปเลย
ไม่ต้องรักเท่าฟ้าแต่ขอให้รักเท่าเดิมไม่ต้องมีเพิ่มเติมแต่รักไม่น้อยลงไป
ไม่ต้องได้กันชั่วนิรันดร์
แถมตลอดเลย
เฮ้ย อะไรอ่ะ คาราโอเหรอ
โห
โอม จะเป่าคาถามหาและรวยจนหัวใจคนสวย ต้องมารงเสน่ห์
เอาไอ้เหี้ย
เหงา
เกาอันนี้เกา อันนี้เกา
เมาทุกขวด ทุกเพลงอะไรทุกอย่างอยู่ในน้ำตาก็ไหลมาเองได้
โอ้ยแล้วได้แบบลุ่มๆดอน
โอ้ ย
สระไอไม้มาไร
เฮ้ยเยอะเยอะ
ไม่ม้วนไม่ม้วน
เฮ้ยไม้ม้วนไม้ม้วน
เลยนะ
ใบไม้หล่นเมื่อลมพัดผ่านเป็นสัญญาณแห่งความผันเปลี่ยนทุกทุกสิ่งที่ดูหมุนเวียนไม่เที่ยงแท้
พี่ปองมาสู้ครับพี่ปอง
สระอำ ทำถูก
ร้องไปแล้วไม่ใช่เหรอ
หมีร้องไหมอ่ะ
รอบที่แล้วอ่ะ
ใช่ใช่ผมลองไปแล้ว
รอบแรกเลยรอบแรกเลย
จำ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 
โอ้โห คิดออกแล้ว
จำ
เพลงเขาด้วย
ใครใคร
เพลงพี่อะเพลงพี่อะ เพลงพี่อะ เพลงพี่อะ เพลงพี่อะคำเป็นหมื่นคำเพื่อมาทุกความเสียใจ
เพียงหนึ่งใจ
เพลงตัวเองก็แท้
เฮีย
เพลงตัวเองอ่ะ
นึกไม่ออกเลย
สระอู
งูงูงู
อยู่
อยู่แค่อยู่อย่างเดียวคนนี้ก็ดี อย่างนี้ก็ดีให้มันได้รู้ไป
มาหมด เจ้าของเพลงตัวเองนึกไม่ออก
สระอีอีกแล้วโอ้ย
จี
มึงชอบร้องบ่อยๆอะโต้งมึงเคยร้องจีบหญิงอะร้องจีบหญิงอะโต้ เมื่อก่อนมึงร้องวงเล่าบ่อยๆอะ
มีเมียแล้วไม่เอามีเมียแล้วไม่เอา
มึงร้องเพลงนี้ออกให้จีบสาวอ่ะเพลงนี้
ใช่เหรอเพลง
มีเมียแล้วมีเมียแล้วไม่เอา
อุ้ยอันนี้ไม่เคยมา
โอ้ย
โอ้
แจ๊ ก็ยังไม่แจ๊จ้ะไง
แกะใจไว้ใน
เก็บมันเก็บ
แสะอะไรอะกูรู้ และแล้วก็ถึงเวลา และแล้วเธอก็ต้องไป
ไปแล้ว
โอ้ยเยี่ยมมวนท้องเลยว่ะพี่ เครียดจัด
ยี่อีกแล้วอ่ะ
อะไร
สลายเนี่ย
สายนี่
ช่วยมันไหมช่วยมันไหมโต้
เพราะว่ารัก
Power Power Band ฉันก็เลยถึงเธอมาใจทุกที
โอ้โหสระอะไอ้ที่เอ้ยอะอะอะเอาอะเอาเอาไปยัง
ยัง
ยัง
อะอะอะเอาอะเอาอะอะอะเอาอะเอาใจเรามันจะใจยังไงมันลอยลอยไปอยู่กับเธอ
สระอุ
อุ้ย
เชี่ยอะไรวะ อุอุใช่ไหมอุใช่ไหม
ได้นะพี่ปอ
นึกอะไรไม่ออกเลย
ลุครุ่น
เฮ้ยคิดออกแล้ว
พี่ป๋าอยากเล่นนานๆผมคิดออก สุครานด่านฟอเฟื่องฟ้า
ฮะ
ฟอเฟื่องฟ้าไง
ร้องไง
สุครานด่างฟอเฟื่องฟ้าต้องเล่นลีลาทีละเล่น
สระอา
โอ้ยโคตรง่าย
มา เพลงที่พี่ชอบร้องอ่ะ อา ฮะฮะ
ไม่คิดไม่ออก
ฮะ อูเย่
เยอะแยะเพลงมึงก็ร้องบ่อยๆอ่ะ
ฮะ อะไรวะ
โอ้
บางประกงน้ำคงขึ้นลง
เดี๋ยวผมกับพี่เหรอ
เดี๋ยวโต้อื่นคนเดียวแล้ว
อ้าว
ขอรวมคะแนนนะคะพี่หมีได้ไป0คะแนนค่ะพี่ปิงปอง0คะแนนพี่ป๋า2ค่ะแล้วก็โต้2คะแนน
อ้าวน้ำตาเทียน
น้ำตาเทียน คนแพ้
ถามกันบ้าง กูซ้อมมาเพื่ออะไรกูซ้อมมาเพื่ออะไร บทลงโทษในครั้งนี้นะครับ
จะเป็นการหัวเราะกูจะหัวเราะใส่
หัวเราะ
เจ็บไหมล่ะ
โอ้ยเจ็บครั้งหน้าจะเอาคืน
โอเคก็จบไปสำหรับการจับฉลากร้องเพลงในหมวดของสาระนะฮะก็ฝากไปดูที่ช่อง pop มั้ยกันด้วยตอนนี้เป็นการจับฉลากตัวอักษรมาร้องเพลงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับพวกเราชาวบางระมาดกันด้วยให้มียอด sub ถึง
100 คนว้าวว้าว
Yeah โอ้พวกกูบางระมาดเย่เอะโอ้ บางบางบาง บางระมาดโย.